ที่มาของการสร้างอาทิตธารา ตอนนั้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วมันมันเบื่อกรุงเทพมาก ก็ตัดสินใจออกมาอยู่ที่นี่อยากอยู่แบบธรรมดาธรรมดา อยากอยู่กับธรรมชาติ ก่อนอื่นก็สร้างทีละหลัง ปลูกแบบชาวบ้านปลูกจริงๆ ไม่ใช่ปลูกแบบคนกรุงปลูก ดังนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้นของที่นี่ เสร็จปั๊บจากบ้านหนึ่ง ค่อยๆเก็บหอมรอมริบมาเป็นบ้านที่สองขยายไปทีละหลังสองหลังจนตอนนี้มันใหญ่เกินไป แล้วเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจให้เช่า จากที่ทำบ้านอาทิตธาราแล้วมัน แล้วมันได้รับความสุข ตอนนี้ก็ได้มีการขยายผลไปหา ไปหาอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านสวรรคโลกนะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณสักสองนาทีนิดๆทางเรือ ที่นั่นจะแตกต่างกว่าที่นี่โดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าวิธีคิดเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ต้น มันเริ่มต้นมาจากการทำยังไงก็ได้ที่เราจะ อยู่ได้โดยพึ่งพาตัวเองนะครับ แล้วเมื่อเราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปช่วยคนอื่นเขา ความสุขที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ มันไม่ได้เป็นความสุขที่มาจากปัจจัยที่เราเรียกว่าเงิน ความสุขมันคือการที่เรารู้จักพอ การที่เราสามารถที่จะกลมกลืนตัวเราเองเนี่ยให้อยู่กับธรรมชาติได้ เข้าใจในเรื่องของความธรรมดาของชีวิต นะครับอันนั้นน่าจะเป็นความสุขที่ที่อาร์ตได้อะ บางทีบ้านข้างๆเราอาจจะถนัดในสิ่งที่เราไม่ถนัดก็ให้เขาทำในขณะที่เราอาจจะเก่งในสิ่งที่เขาไม่เก่งเราก็ไปช่วยเหลือเขาและในที่สุดจากเทียนเล่มหนึ่งไปต่ออีกเล่มหนึ่งไปต่ออีกเล่มหนึ่งและไปต่ออีกเล่มหนึ่งเนี่ยประเทศเราวันหนึ่งก็คงจะ กลับมา สว่างไสวเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตนะครับ คือนิยามของคำว่าพอเพียงของอาร์ตเนี่ย มัน มันเป็นการผนวกเอา เอ่อ ระหว่างสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ทิ้งมรดกไว้ให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ มาผนวกกับสิ่งที่มันเป็นจริงในตัวเราอะเราสามารถทำหรือเอาองค์ความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีจุดที่เราแข็งเนี่ยมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุด แต่ละคนนะรู้จักพอไม่เท่ากันหรอกผมว่านะ ผมพอเท่านี้ผมแฮปปี้เท่านี้ก็พอแล้ว ผมคิดว่าการที่นำเอาศาสตร์ของพระราชาที่เหมาะสมกับเราเนี่ยนำมาใช้เนี่ยแล้วทำให้เรามีความสุขได้มากแค่ไหนเท่านั้นก็พอ